ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูคำร้องเกี่ยวกับการส่งหมายนะครับแต่ว่ามันจะแตกต่างกับคำร้องตัวที่ผ่านมานะครับก็คือคำร้องตัวนี้นะครับคำแถลงตัวนี้นะครับจะเป็นคำแถลงที่ชื่อว่าคำแถลงขอส่งหมายข้ามเขตครับซึ่งนะครับการจะเขียนคำแถลงขอส่งหมายข้ามเขตเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ศาลที่โจทก์ไปยื่นคำฟ้องใช่ไหมครับมันอาจจะอยู่นะครับคนละ นะครับอยู่ในคนละเขตอำนาจกับ ภูมิลำเนาของจำเลยนะครับเช่นนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการยื่นฟ้องใช่ไหมครับเราสามารถเลือกยื่นฟ้องได้อยู่สองศาลด้วยกันนะครับก็คือศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลใช่ไหมครับกับศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่าจำเลยเขาทำสัญญา ทำสัญญาที่ แถวเขตแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ และ แต่ว่าจำเลยเนี่ยเขาอยู่ที่ อยู่แถว เขต บางเขนนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ นะครับต่อมามีการผิดสัญญานะครับถ้าเกิดว่าโจทก์เขาจะฟ้องคดีนะครับเขาก็สามารถเลือกฟ้องได้สองศาลนะครับก็คือศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนานะครับซึ่งก็คืออาจจะเป็นศาลแพ่งนะครับหรืออีกศาลหนึ่งก็คือศาลที่ มูลคดีเกิดนะครับก็คืออาจจะเป็นศาลนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำสัญญาใช่ไหมครับซึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าตัว โจทก์นะครับจำเลยเขาอยู่ที่เขตอยู่ที่ศาลแพ่งใช่ไหมครับแต่ว่าโจทก์เนี่ยเขาไปยื่นฟ้องที่ศาลนนทบุรีใช่ไหมครับซึ่งจะเห็นได้ว่าภูมิลำเนาของจำเลยเนี่ยมันอยู่นอกเขตของศาล ของศาลจังหวัดนนทบุรีใช่ไหมครับก็คือจำเลยเนี่ยเขาอยู่ในเขตอำนาจของศาลแพ่งใช่ไหมครับและถ้าจะให้ตัวให้เจ้าพนักงานของศาลนนทบุรีเนี่ยมาส่งหมายให้กับ ให้กับภูมิลำเนาของจำเลยที่ศาลแพ่งเนี่ยมันก็จะถือว่าอะไรครับถือว่าอยู่นอกเขตศาลใช่ไหมครับอยู่นอกอำนาจศาลใช่ไหมครับจะให้ศาลจะให้ศาลนนทบุรีเนี่ยไปส่งหมาย ให้นอกเขตศาลเขาก็เหนื่อยใช่ไหมครับเพราะว่าส่งในเขตก็งานก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับเราในการทำคำแถลงขอส่งหมายเนี่ยถ้าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำเป็นคำแถลงขอส่งหมายข้ามเขตนะครับหรือก็คือข้ามเขตอำนาจศาลนั่นเองครับ นะครับซึ่งการเขียนครับอย่างแรกก็เหมือนเดิมครับเขียนเราก็เขียนชื่อคู่ความในคดีนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับ นะครับก็เขียนบรรยายคดีนี้นะครับโดยขึ้นเป็นข้อหนึ่งนะครับแล้วเขียนว่าคดีนี้อยู่ในระหว่างช่วงไหนนะครับแล้วก็เขียนครับว่า เหมือนเดิมครับก็คืออย่างแรกนะครับการเขียนเกี่ยวกับหมายก็คือต้องเขียนยืนยันนะครับว่าจำเลยเนี่ยมีภูมิลำเนาที่แน่นอนจริงนะครับเช่นเขียนว่าโจทก์ขอกราบเรียนต่อศาลที่เคารพว่าจำเลยมีภูมิลำเนาที่แน่นอนตามคำฟ้องโจทก์นะครับรายละเอียดปรากฏตามแบบรับรองรายการทะเบียนราษฎรของจำเลยนะครับ เอกสารทางไทยคำแถลงฉบับนี้นะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเขียนนะครับอันนี้จะเป็นเหตุขัดข้องของคำแถลงขอส่งหมายข้ามเขตนะครับก็คือแต่นะครับ แต่เนื่องจากจำเลย มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำนาจของศาลจังหวัดมีนบุรีนะครับหรือถ้าข้อเท็จจริงที่ผมเล่าก็อาจจะ จำเลยเนี่ยมีเขตอำนาจ นะจำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำนาจของศาลแพ่งนะครับ นะครับโจทก์จึงขอประทานกราบเรียนต่อศาลที่เคารพนะครับซึ่งศาลที่เคารพนั้นก็คือศาลนนทบุรีใช่ไหมครับศาลจังหวัดนนท์นะครับขอศาลที่เคารพได้โปรดมีหนังสือไปยังศาลแพ่งนะครับเพื่อให้ศาลแพ่งนะครับมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่เดินหมายนะครับนำหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องนะครับ นำส่งนะครับนำส่งหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลยแทนศาลนี้ด้วยนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับให้เราอ้างถึงรายนะครับอ้างถึงเรื่องการชำระค่าธรรมเนียมครับว่าโจทก์เนี่ยยินดีชำระค่าธรรมเนียมให้ศาลนะครับเช่นเขียนว่าในการนี้โจทก์ยินดีชำระค่าธรรมเนียมศาลตามระเบียบ เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมขอศาลที่เคารพได้โปรดอนุญาตแล้วก็ ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็เขียนควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะครับแล้วก็ลงชื่อเหมือนเดิมครับแต่ว่าข้อสังเกตครับอันนี้จะเป็นคำแถลงขอส่งหมาย เกี่ยวในเกี่ยวกับคดีแพ่งใช่ไหมครับก็คือเราจะต้องขอให้ศาลเนี่ยส่งหมายเรียกและก็สำเนาคำฟ้องใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำ คำขอนะครับขอส่งหมายในคดีอาญาใช่ไหมครับมันจะมีความต่างกันอย่างหนึ่งครับก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือเราต้องทำเป็นคำร้องใช่ไหมครับอย่างที่สองนะครับที่เราต้องเขียนมาก็คือ เราต้องเขียนว่าขอให้ศาลนำส่งหมายเรียก ไม่ไม่ใช่หมายเรียกครับต้องขอให้ศาลนำส่งหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับเพราะว่า ในคดี ในคดีอาญาเนี่ยถ้าราษฎรเป็นโจทก์ฟ้องคดีใช่ไหมครับก็ นัดแรกที่ศาลเขาจะนัดก็คือเป็นนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำคำแถลงขอส่งหมายในคดีอาญาเนี่ยเราจะเขียนว่าขอให้ศาลนำส่งหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับเราจะไม่ใช้คำว่าหมายเรียกไอ้คำว่าหมายเรียกเนี่ยเราจะใช้กับในคดีแพ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราขอส่งหมายในคดีอาญาเนี่ยเราจะใช้ว่าขอศาลนำส่งหมายนัดไต่สวนมูลฟ้องและสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ อันนี้สามารถจดได้นะครับเพราะว่าไอ้ข้อสังเกตตัวนี้มันไม่มีอยู่ในชีตนะครับ